เอาละครับก็ต้องสวัสดีกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม PMZTHUNDER และวันนี้อยู่ในเกม Anime Last Stand นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมก็คอนเทนต์ง่ายๆนะผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมก็คือเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเกมดังไปไหมเดี๋ยวหลีกแป๊บนึง ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาเล่น story นะครับผมด่านเออรองสุดท้ายนะครับผมด่านของวันพันแมนมั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะครับผมมันก็คือด่านนี้ผม Super Hero City นะครับผมซึ่งมันก็คืออยู่ใน Act หกซึ่ง Act หกนี่ผมบอกเลยว่าผมเล่นมาเป็นสิบรอบนะครับผมผมยังเล่นไม่ผ่านเลยนะครับผมก็คือจริงๆเนี่ยผมควรจะไปสุ่มเอ่อ trait ให้อิทาจิก่อนไม่ใช่ เทคนิคนะครับผมควรจะไปสุ่มเอ่อ passive ให้อิทาจิก่อนนะครับผมแล้วก็สุกุนะด้วยให้มันแบบโหดกว่านี้นะครับผมแต่ไม่นะครับผมผมพอดีว่าผมส่งรหัสไปให้ทางเออพี่ลิกไทม์คนนี้นะครับผมอยากจะให้เขาทำคลิปดวงนี้พี่ให้น้องให้นะครับผมให้เขาแบบสุ่ม trait ให้ผมก็เลยรอนะครับผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยก่อนที่จะได้ trait โหดๆเอามาอัดคลิปให้ดูตอนที่เรายัง basic อยู่ดีกว่านะครับผม ก็คือเนี่ยนะครับผมผมจะมาเล่นด่านนี้นะครับผมเป็นเป็นแบบแอบแอคแอคแอคห้าแอคหก <laughs> เออ มาเข้าเกมเลยดีกว่า โอเคเข้ามาสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือผมต้องเออผมจะเลือกจะวางเออป่าเอสคานอก่อนก็คือตัวตังนั่นเองนะครับผมคือผมยังไม่ได้ไปสุ่มพวกโฮชิโนไอหรือว่าพวกเจฟอะไรมาเลยนะครับผมนี่คือกูมีแค่เอป่าเนี่ยแค่นี้นะครับผมแล้วก็มี trait golden นะผมไม่ใช่ diamond ด้วยนะฮะ นะครับผมซึ่งใน wave แรกนะครับมอนเลือดสตาร์ทมาโหดมากนะครับเลือดสตาร์ทมา สามพัน หกพัน เลยนะฮะ ซึ่งคนเดียวผมจะรอนะครับผมรอให้ wave เคลียร์นะครับผมแล้วก็ผมจะวางเป็นเอออูริวนะผมให้มันเคลียร์ตัวแอร์เซตหน้าแล้วผมจะวางเบจิต้าต่อนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทำสคริปต์ให้แล้วกันนะครับผมว่าเออผมจะวางอะไรตอนไหนนะผมเดี๋ยวจะไปตัดตอนนั้นแหละเพราะว่ากว่าตัวพวกมันจะเดินมาแม่งก็ช้าเหลือเกินนะฮะ
A few moments later.
โอเค wave เคลียร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางเอออูริวเลยนะครับผมนี่วางไว้ตรงนี้ให้มันเคลียร์ตัวแอร์ตรงนี้ก่อนไม่งั้นบ้านแตกนะฮะ ส่วนก็พวกตัวปกติผมจะรอวางเออเบจิต้าตัวนี้นะผมแล้วก็ให้มันเคลียร์ตัวปกติไปนะผม อ่าโอเคอูริวเราตีตายแล้วนะอูริว damage เก้าร้อยเองซึ่งมันน้อยมากๆในเมื่อเทียบกับเลือดมอนพวกนี้เราแม่งหกพันนะ กว่าจะตีตายเนี่ยทีประมาณ หกเจ็ด ทีเลยนะกว่าจะตาย เนี่ยซึ่งมันคือ bug หรืออะไรวะเนี่ยคือผมยังไม่รู้เลยคือทำไมมอนมันเดินเฉียงอย่างนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราวางเออเบจิต้าเลยแล้วกันนะครับผมมาให้มันช่วยเคลียร์หน่อยนะ โอเคตั้งเหลือนะครับผมเดี๋ยวเราวางสุคุนะด้วยเลยนะครับผมให้มันช่วยเคลียร์นะครับผม ซึ่งที่ผมไปลองเล่นมาหลายรอบแล้วผมแพ้เนี่ยเพราะว่าผมอาจจะพลาดตรงที่ว่าผมใช้อิตาจิเป็นเอ่อตัว damage หลักนะครับผมซึ่งความจริงถ้าที่ผมคำนวณดูแล้วเนี่ยผมว่าสุคุนะจะเหมาะกว่าด้วยความที่สุคุนะของผมอะเออเลเวลมันเยอะกว่าด้วย damage มันเยอะกว่าด้วยนะผมเพราะเพราะว่าอิตาจิเวลยังไม่เต็มเลยนะผมอาจจะ damage อาจจะน้อยลงไปนิดนึงนะผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราลองใช้สุคุนะแทนไหมเผื่อจะ work นั่นก็เลยมาอัดคลิปนี้นี่แหละนะครับผมเดี๋ยวเรา up ตังค์ไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมวางเอออิตาจิเลยไม่งั้นไม่งั้นนี่แย่แน่นอนนะผมไอไออิตาจิอิตาจิ อิตาจิโอเค คืออิตาจิ damage ต้นมันเยอะมากนะผมหกพันนะครับผมแต่ว่าพอ damage อัพเต็มสุคุนะจะเยอะกว่านะครับผมผมก็เลยคิดว่าเราลองใช้สุคุนะเป็นตัว late game ดีกว่าน่าจะน่าจะพอโอเคกว่านะครับผมส่วนอิตาจิก็จะเล่นเป็นตัวต้นเกมแทนนะครับผมนี่เห็นไหมฮะอิตาจิเราเคลียร์ได้แบบโอ้โหมาทางลาดยาวอย่างนี้นี่คืออิตาจิเราตีสองทีตายเลยนะครับผมอ่า เออเดี๋ยวแต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพไปก่อนเราอัพไปก่อน เดี๋ยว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 จะแพ้นะฮะเออสุคุนะเราเราเราลืมปรับเป็นแอร์นี่หว่า สุคุนะมึงต้องตีให้ตายนะเว้ย ยังไงตามไปกันโอเครอดอยู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาอัพตังค์นะครับผม แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งนะครับผมไว้ตรงนี้ มันเป็นด่านที่เรียกได้ว่ายากมากๆสำหรับมือใหม่นะของที่แบบว่า unit ยังน้อยๆอยู่แล้วก็ไม่ได้มามีเทคนิคมี passive อะไรเยอะแยะนะครับผม มันได้อย่างนี้นี่โคตรยากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันโจมตีไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็มาอัพตังค์สบายๆนะครับผมก็คือใน wave แรกๆมันยังไม่มีอะไรน่าตึงมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตึงตอนบอสออกมานะครับถ้าถ้าเราผ่านไอสถานการณ์ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็คือเราจะชิลแล้วนะครับผม โอเคนะผมก็รอตังค์นะผมมาอัพตังค์รัวๆเลยนะผม นะอัพไป เออในด้านของลุงเออเซลแมนผมติดเรียกว่าเซลแมนจากออสตามาวะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ไหวแน่ปะเนี่ยไหวไหวไหวไหมเนี่ยนะฮะมันดูมันจะขยับมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีอีตาจิไปหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ไหวนะฮะ เออส่วนตัวแอร์ผมต้องอัพสุกุนะไปเพิ่มนะผมเดี๋ยวไม่ตีไม่ตายนะฮะ เออมีอะไรให้เราตกใจเล่นๆน้อยๆนะผมแต่สุดท้ายเราก็ผ่านได้อย่างสบายๆนะผม เออเดี๋ยวเรามาอัพตังต่อยังไม่เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะ wave สิบแล้วเนี่ย เออใจเย็นใจเย็น bro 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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราอัพสุกุนะก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอัพให้มันเป็น circle อันใหญ่ไม่งั้นไม่ตายนะโอเคมาอัพใหญ่ๆตีเลยสุกุนะ ตูมก็ให้เออเกือบเกือบตายอยู่มีเลือดไหลนะผมโอเคตายโอ้ยเสียวชิบหายเลยเมื่อกี้ โอเคซึ่งตังเราอาจจะเต็มหมดแล้วหรือเปล่านะผมอ่าตัวนี้นะผมโอเคเต็มแล้วนะผม เออแนวหลังนั้นน่าจะไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไป ที่ข้างหน้ากันด้วยนะครับผมซึ่งข้างหน้าผมจะวางอิทาจิดักไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้อย่างนี้ให้มันประกบเอ่อทางที่มองออกมาพอดีนะครับผม ซึ่งผมจะพลาดตรงนี้นะครับผมเพราะว่า skill สุดท้ายของอิทาจิมันจะมีเออ skill กดเป็นเทวีสุริยานะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะแบบเอาบอสอยู่แต่มันเอาไม่อยู่นะครับผมผมเลยคิดว่าเออสุคุนะอาจจะดีกว่าในด้านนี้นะผมเดี๋ยวผมจะวางสุคุนะหนึ่งตัวไว้ตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วก็อัปเกรดนะฮะ นี่สองขั้นเลยนะผมเพราะว่าตังค์เราหมดแล้วนะผมแค่นั้น เดี๋ยวเช็คต้นทางหน่อยเช็คเผื่อว่าเออตังเราอัพไปเต็มบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะผมโอเคเต็มหมดแล้วนะโอเคเต็มหมดนะครับผม ตอนนี้ไหวกันใช่ไหมเพื่อนไหวกันไหวแน่นะไม่ใช่ว่ากูไปแล้วบ้านแตกนะ เฮ้ยแต่มันดูเหมือนจะเออเออเราควรจะอัพอิทาจิหน่อยไหม แต่มันดูทรงน่าจะไหวอยู่แหละมั้งเออแต่แต่เพื่อกันเหนียวเราว่าเราผมว่าเอาเอาอัพอิทาจิไปอีกขั้นหนึ่งดีกว่านะผม ไงตังมาตังมายังตังมาโอเคอัพอิทาจิไปนะผมแล้วก็ไปที่แนวหน้าต่อเลย ซึ่งแนวหน้านะผมเดี๋ยวผมจะอัพอิทาจิตรงนี้ไปนะผมให้มันเป็นเอ่อขั้นที่มันใช้เทวีสุริยาได้นะผม แล้วก็ซูนะตรงนี้เราจะอัพให้มันเต็มเลย ต่อจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะผมเก็บตังค์รอบอสออกอย่างเดียวนะผมเพราะว่าเออตอนนี้มันก็เคลียร์ง่ายแล้วนะครับผมคือแค่มอนออกมาเจออิทาจิแค่ตัวเดียวกับสุกุนะนี่คือก็อวบแล้วนะฮะ แนวหลังก็จะมีมอนที่หลุดหลุดรอดมานะผมจาก wave แรกๆนะผมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะผมเพราะว่าแนวหลังเราแข็งแรงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็รอบอสอย่างเดียวนะผมเดี๋ยวผมทำสคริปต์ไว้ให้แล้วกัน
A few moments later.
โอเคตอนนี้เราก็ wave สิบห้าแล้วนะครับผมสุกุนะนะผมเราเกือบจะอัพเต็มได้นะผมแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาขายตัวตังก่อนนะครับขายป่านะครับผมได้ตัวละ ห้าพัน ก็ประมาณ สองหมื่น นะผมตังที่เหลืออยู่นะครับผมอันนี้ สองหมื่น เกือบ สามหมื่น เลยนะแล้วก็มาเอ่ออัพสุกุนะตัวนี้นะผมให้เต็มเลย อ่าโอเคจัดไปนะครับผมแล้วก็รอบอสออกนะฮะ เนี่ยแหละครับผมคือ skill เทวีสุริยานะผมที่มันจะทำเป็น damage เป็น full เอ โอ อี นะผมก็คือจะเป็นไฟดำที่ออกจากตัวมันนะผมที่ผมแบบลองกดแล้วอ่ะมันฆ่าบอสไม่ได้นะผมตอนนั้นผมวางอิทาจิไปมาสามตัวฆ่าบอสไม่ได้โอเคบอสออกแล้วผมกดเทวีสุริยาไปเลยนะผม อ่ามันจะสร้าง damage ได้นะผมแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าสุกุนะนี่คือแบบ เออ damage มันห้าหมื่นเลยนะครับผมแบบว่าแล้วเลือดบอสอะมันตั้งสามล้านอะมันคือเยอะมากนะครับสำหรับตัวละครที่เออ damage มันแค่นี้นะ มาเราจะมาลุ้นกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสุกุนะเราตีนะผมแล้วก็มีเลือดไหลอิทาจิแล้วก็ติดไฟนะผม ตอนนี้เออเดี๋ยวเรามาดูแนวแนวหนังสักหน่อยไหม เออเนี่ยแนวหนังเดี๋ยวเราอัพสุกุนะตัวนี้ให้มันเออเก่งๆไปเลยดีกว่านะผมเวลาบอสมาเราจะได้เออสบายใจนะผมหวังว่ามันจะฆ่าได้นะฮะ เพราะถ้าฆ่าไม่ได้เลยกูก็จะเอาเป็นคลิปอยู่ดีนั่นแหละนะผมเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าเออก่อนจะมาห้าวเนี่ยมึงควรจะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้นะผม ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเฮ้ยแต่เลือดเหลือสองล้านนะถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับผม แต่อิทาจิหมดระยะย่างอายังนะโอเค อ่าอิทาจิหมดระยะนะครับผมต้องขายนะฮะและสุคุนะนะผมก็กำลังจะหมดอีกเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักทีนึงขออีกสักทีขออีกสักทีนึงได้ไหมเอ้ยเพื่อนโอเคทันนะครับผมหมดระยะพอดีนะผมขายฮะ เออแล้วเดี๋ยวเรามาอัพสุคุนะตัวนี้นะฮะ ป้างเขาให้แล้วเดี๋ยววางอีกตัวหนึ่งนะผมสิ่งที่คมที่สุดแต่ตอนนี้ก็คือสุคุนะเราเนี่ยแหละนะครับผมมาเอาไปให้สุดข้อเลยฮะ เหลือตั้งห้าพันนะผมอัพอะไรดีอิทาจิไม่น่าอัพเต็มได้นะผมเพราะฉะนั้นเราปล่อยไว้อย่างนั้นนะผมเราควรจะมาเน้นสุคุนะมากกว่าทำไมวางไม่ได้วะ มาอัพยังไงก็ได้นะผมให้มันได้อัพให้มันเยอะที่สุดนะฮะ damage ตัวนี้รวมกันก็น่าจะประมาณเกือบ สองแสนนะครับผมดูอันนี้ก็ประมาณ สองแสน สามแสน ประมาณนี้นะครับผมรวม damage เอ่อที่มันทำได้จากการเลือดไหลนะครับผมก็น่าจะเยอะอยู่มา มาตายเป็นตายวะกูไม่รู้แหละมา จะฆ่าบอสได้ไหมรอบนี้ มาเฮ้ยเลือดลดดีอยู่เลือดลดดีอยู่นะผมเลือดเหลือล้านเดียวแล้ว ยังไง ยังไงยังไงยังไงเพื่อน ฮะเฮ้ยเลือดเหลือเก้าแสนไหวไหมเนี่ยเฮ้ยอาจจะไหวก็ได้นะเว้ย ยังไง เฮ้ยเฮ้ยนี่จะเป็นครั้งแรกที่กูฆ่าบอสตัวนี้ได้เลยนะเฮ้ย ครั้งแรกที่กูจะชนะเลยเหรอ ยังไงเพื่อนเฮ้ยเลือดเหลือห้าแสนสี่แสนยังไงเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วฆ่าตายตายเหรอมึงตายตายตายว้าว ได้ที่สุดกูชนะมึงได้สักทีไอ้เวน เฮ้ย มอยกูรู้สึกโล่งใจแปลกๆนะครับผมบอกเลยว่าผมติดด่านนี้ประมาณเออสิบกว่าตาได้นะฮะ ว่าสุคุนะเนี่ยมันตัวพลิกเกมชั้นดีจริงๆนะครับผมสมแล้วที่เป็นสุดยอดตัวร้ายที่ฆ่าได้แม้กระทั่งโกโจเนี่ยนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับผมคือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคลิปนี้แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะผมอาจจะเป็นคลิปเพื่อความบันเทิงแล้วก็อาจจะหลายๆน้องหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้อาจจะเอาเป็นไกด์แนวทางได้นะครับผมแล้วก็เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรต้องพูดแล้วมั้งนะครับผมเออเอาไว้ว่าถ้าใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะผมหรือว่ามีเซตทีมไหนที่น้องๆรู้สึกรู้สึกว่าเอออาจจะสามารถเอาออกเอามาแทนได้เอาตัวนู้นดีกว่าตัวนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เมนมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ